ดูความสนนะพี่น้อง <laughs> แม่หมวยรู้สึกว่าอารมณ์เสียมากแบบนี้ใบบุญทำแบบนี้ใบบุญมาแกล้งแม่เลยช้าแม่บุญดู ดู โอ้ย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 ดูสิพี่น้องจอมทำลายดูสิดูสิ ดูต้นกล้วยต้นกล้วยเอาไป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  แม่วิ่งตามอย่างเร็วเลยแม่เหมยต้องตามอย่างเร็วแม่หมวย เอาแม่เหมยวิ่งไปข้างหลังแล้ว ดูครับ ไล่จับกันครับตอนเช้า ที่ให้เล่นเยอะๆไม่เล่นนะครับเอ๊ะคอนหมวย เอาแล้วคอนหมวยเอาแล้ว คอนหมวย โอ้ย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  แม่ต้อนเข้าบ้าน ไม่ยอมเข้าบ้านครับทำยังไงครับจะเอาใบบุญเข้าบ้านได้ ไม่ยอมเข้าบ้านแม่เรียกแล้วแม่เรียกแล้วไปแล้ว แม่เหมย แม่หมวยวิ่ง แม่หมวยไล่แล้วแม่หมวยไล่แล้ว แม่หมวยไล่แล้วแม่หมวยไล่แล้ว ดูสิดูสิ ตอนเช้า เนี่ยครับประมาณนี้ คือ เข้าบ้านเข้าบ้านแม่เรียกแล้วแม่เหมยเรียกแล้ว ไม่ยอมไม่ยอมดูสิ ดูสิคือไม่ยอมเลยไม่ยอมเลยงานนี้ไม่ยอมอย่างเดียว โอ้ยดูตัว ไม่ยอมเข้าบ้านก็หนูไม่ยอมอ่ะ โอ้ยมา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  วิ่งซ้ายทะลุขวาวิ่งขวาทะลุซ้าย วิ่งทางซ้ายไปทางขวา วิ่งทางขวาไปทางซ้าย ลองดูสิ มาลัดมานี่เดี๋ยวพ่อดักทางนี้ให้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เข้าบ้าน ใบบุญ ไม่ยอมเข้าไปอีกแล้วหนึ่งรอบ แม่กำลังไปต้อนอยู่ตอนนี้ พังหมดแล้วนู่นแม่หมวยกำลังไปตามอยู่ <laughs> มาแล้วกลัวแม่ตีวิ่งสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงมาเลยทำผิดมาดูวิ่งสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงมาเลย <laughs> แม่หมวยหน้าหอบหมดแล้ว <laughs> แม่หมวยหอบหมดแล้วงานนี้ เอา เอา เอาเอาเอา จะทำยังไงล่ะทีนี้ เข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านดูไม่ยอมเข้าเข้าบ้านใบบุญไปอีกรอบแล้วทีนี้ กูเดินฟังที ดูทำไงทำไง ทำไงดู วนไปวนมาวนไปวนมา ไม่ยอมเข้าแม่ไปฝั่งนู้นดักฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวพ่อดักฝั่งนี้ให้ คือวิ่งนี่ไม่ใช่วิ่งเล่นๆนะครับพี่น้องสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงเลยนะตอนวิ่งเนี่ยการวิ่งของใบบุญเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะวิ่งแบบเบาๆนะครับวิ่งแบบโอ้ยมือถอย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คือวิ่งนี่คือเอาแบบเต็มที่เลยนะเอาแม่หมวยดัก <laughs> เอา คือดัก แม่เรียกแล้วแม่เรียกแม่เหมยเรียกแล้วแม่เหมยเรียกก็ไม่ยอมเข้านะ คือไปดักฝั่งนู้นดักหน้านู้น ดู นะครับ ดู มันเป็นอะไรที่อธิบายไม่ได้ครับสำหรับใบบุญเนี่ยนะครับมันเป็นลูกช้างที่แบบดูสิ คือ ทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นเขาอะดูสิ ดูสิ แม่ดักเลยมาแล้วโอ้ยวิ่งสุดเล็กสุดเวียงสุดเล็กสุดเวียงสุดเล็กสุดเวียง ดู <laughs> มีเตะขาหน้าด้วยนะมีไม่ยอมด้วยมีโมโหด้วย แม่มาดักหนูอย่างนี้หนูแย่สิหนูยังไม่อยากเข้าบ้านอ่ะ หนูอยากวิ่งก่อน แม่บอกว่าเหนื่อยแล้วคุมไม่อยู่ เนี่ยครับหลังจากออกมาจากบ้านได้ประมาณนี้ครับหนีเที่ยว ได้ก็ไม่ยอมเข้าบ้านครับดูครับจะชนต้นไม้ใหญ่ดูสิดูสิจะพังเข้าของดูสิโอ้ย งานนี้มีหอบงานนี้มีหอบ นะครับ ดูสิดูสิไปทำอะไรดูสิ ดูสิดูไม่มีอะไรทำดูสิดูสิอุ้ยตกใจ เอา แม่ต้องออกมาตามแม่ออกมาตามเองเลยแม่เหมือนว่ามานี่ หมูไปได้ของเล่นมาแล้วทีนี้ เรียกแล้วแม่เหมยเรียกแล้ว ดูครับดูครับไปได้เปล
ไปแล้วมาแล้วเข้าบ้านแล้ว
ไปได้เปลมาโอ้อันตรายนี่
โดนโดนโดน โดน
ไปแล้วไปแล้ว ดูครับดูครับ ตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศประมาณนี้ครับ เฮ้ย นะครับแม่ก็วิ่งอย่างเดียวแม่เหมยก็ออกมาตามลูกลูกก็ไม่ยอมเข้าบ้าน ลูกซนเนาะเฮ้ยไปเข้าบ้านไปลูกไปเข้าบ้านไป ไป แม่รอเข้ารอเข้าค่อยๆรอค่อยๆรอค่อยๆรอค่อยๆหลอกล่อ เฮ้ยไป กว่าจะเอาเข้าได้ครับดูครับแม่เหมยต้องใช้แผนล่อเสือเข้าถ้ำ เข้าแล้วตอนนี้ แม่เอาหญ้าโยนให้ เอาหญ้าโยนดักทางไว้หลอกไว้ นี่เอาหญ้าที่เขากินนี่ให้กิน โยนไปฝั่งนู้นอ่ะทางแม่เหมยยืนนี่แหละ ต้องเอาหญ้าไปหลอกครับพี่น้องครับเข้าแล้วครับตอนนี้ ต้องเอาหญ้าไปหลอกไว้ ไม่งั้นไม่ยอมเข้าบ้าน ถ้าได้หนีเที่ยวแล้วลองดูเลยครับไม่มีเข้าลายนี้ ออกมาได้แล้ว ยากไหน <laughs> พี่น้องดูหน้าตาควานมวยสิไม่ enjoy เลยบอกว่า อย่ามาถ่ายนะบอกอารมณ์ไม่ดีนะวันนี้พาวิ่งแต่เช้าเลยบอก ควานมวยบอกว่าแบบนี้ใบบุญเล่นเส้นแม่แล้ว ไหน
พอมันจะหักเราบอก
ไม่ห่างหรอก
มันดีค่ะเหนื่อยเหนื่อย
เป็นไงบ้าง หอบเหรอ
หอบ
ทำไมถึงหอบล่ะ
เคล็ดแขนเคล็ดขาหมดแล้วนี่
เป็นไร
วิ่งตามเลยบุญไง
ลูกสาวเล่นเส้นในเช้าเลย <laughs> ดู
สั่นแล้วนี่
สั่นเลย
กาแฟก็ไม่ได้กิน
โอ้เอาเลยทีนี้ เหนื่อยไหม
เนี่ยสั่นนี่นี่ไหม
ที่รักเธอ
มัดแบบไหนนี่
ที่รักเธอเป็นยังไงบ้าง ที่รัก
ไหนมัดยังไงนี่
ที่รัก เหนื่อยจนลืมมัดเชือกเลยลืมวิธีมัดเชือกเลยเหรอ
ไม่ได้แล้ว
ที่รักเธอเป็นยังไงบ้างเธอเหนื่อยไหม ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยออกกำลังกายเป็นอย่างนี้เลยใบบุญผมว่าเป็นไงดูครับใบบุญสำนึกผิด หลังจากหนีเที่ยว ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่การติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปทุกท่านนะครับชมคลิปของเราแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ